ผมให้ดูผลลัพธ์การเทรดของสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 ถึง 24 1 สัปดาห์ ผลลัพธ์ก็บวกมา 1,027 ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยณตอนนี้นับก็ราวๆ 33,000 กว่าบาท ด้วยเทคนิคเทรดสั้นทองคำที่ผมได้เคยแชร์ไปก่อนหน้านี้ เป็นการเทรดได้ทุกที่สามารถใช้มือถือเครื่องเดียวได้เลย เดี๋ยวในส่วนของขั้นตอนวิธีการผมจะมาทำความเข้าใจให้ใหม่นะครับสำหรับกลยุทธ์ที่ผมใช้ในคลิปนี้ โดยก่อนจะเข้าเนื้อหาเราต้องมีบัญชีเทรดกันก่อน โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้โบรก XM ที่เปิดมานานกว่า 15 ปีกราฟเสถียรมีโบนัสเงินให้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้น โดยการลงทะเบียนง่ายๆ สามารถทำตามได้เลย หลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาหน้าระบบ XM ติ๊ก 3 ขีดขวาบน กดเริ่มต้นเลย ก็ให้เลือกประเทศไทย กรอกอีเมลของเราและตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย ส่วนรหัสพันธมิตรจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่นะ เวลามีโบนัสเงินคืนหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆ ก็จะได้รับด้วยนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีรหัสพันธมิตรนะ ก็จะแนะนำให้กรอกเป็น MTT 123 หลังจากนั้นกดติ๊กถูกลงทะเบียนกันได้เลย ทีนี้หลังล็อกอินมาแล้ว เราก็จะมาเปิดบัญชีจริงในการเทรดกัน ให้กดตรงบัญชี เลือกบวกกดบัญชีจริง เลือกเป็น mt5 ประเภทบัญชีเริ่มต้นแนะนำเป็น Standard ส่วน Leverage 1 ต่อ 1,000 สกุลเงิน USD และที่สำคัญรหัสพันธมิตรอย่าลืมกรอก MTT 123 เพื่อให้ได้โบนัสสิทธิพิเศษ แล้วติ๊กถูกดำเนินการต่อ แล้วตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย หลังจากเปิดพอร์ตแล้วเราก็สามารถเติมเงินฝากเงิน ผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็น Mobile Banking เลือกธนาคารจำนวนเงินที่ฝากแล้วติ๊กถูก สแกน QR Code ให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาหน้าจัดการเลือกข้อมูลบัญชี หน้านี้ก็จะแสดงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หมายเลขเทรดที่เราจะนำไปล็อกอินบนแอป mt5 นั่นเอง ก็สามารถโหลดผ่าน App Store Play Store หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมกับ XM แล้วกรอกลงชื่อเข้าใช้ หมายเลข ID เทรดแล้วรหัสผ่านที่ตั้งมา แค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อย สามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนั่นเองสำหรับแนวทางเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นการเทรดตามเทรนระยะสั้นๆ โดยการตั้งค่ากราฟเข้ามาเลือกซิกแซกแล้วเซตค่าตามนี้เลย 5 5 3 แล้วรูปแบบสีเลือกตามสีที่ชอบได้เลย หลังจากนั้นกดบันทึกขวาบน แค่นี้ก็เป็นการเซต indicator ที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองสำหรับสิ่งที่ต้องรู้ก่อนการเทรดกลยุทธ์นี้ อย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจ Market Structure โครงสร้างตลาด โดยผมจะใช้ทฤษฎีแนวคิด Smart Money Concept SMC เข้ามาประยุกต์ช่วยเทรดโดยจะใช้ Break of Structure หรือว่า BOS แล้วก็ Change of Character หรือว่า CHoCH ก็คือง่ายๆเป็นการบ่งบอกราคาว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หรือมีการเกิดแนวโน้มใหม่นั่นเอง โดย Time Frame ที่ผมใช้นับก็คือจะเป็น M5 แล้วก็ M1 นะฮะ อย่างที่ 2 จะใช้ Fibo Retracement เข้ามาช่วยหาโซนเข้าเทรด ซึ่งสำหรับการเซตค่า Fibo ก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็จะเพิ่มเลเวล 11.8 เข้ามาอีกโซนหนึ่งเพื่อเป็นจุดเก็บกำไรเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ เรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดของสัปดาห์ที่ผ่านมากันเลยนะครับสำหรับในส่วนของช็อตนี้นะครับก็เป็นวันจันทร์นั่นเองนะครับวันเริ่มต้นของสัปดาห์ มีสัญญาณ Signal Alert จากกลุ่ม Telegram นะ ก็เกิดการ BOS ในสินทรัพย์ทองคำนะครับในกรอบเวลา 5 นาทีนั่นเองนะ ผมก็เปิดกราฟเข้ามาดู ก็ตีแนวเอาไว้ก่อนนะครับ ก็มีการเกิด BOS ชนะแนว swing zigzag ก่อนหน้าขึ้นมาได้จริงๆนะครับ แล้วสังเกตดูนะมีการปิดแท่งเขียวเต็มแท่งเป็นรูปแบบ bullish candle ถือว่ามีvolume ค่อนข้างแข็งแรงเลย ผมก็จะมองเป็นการ confirm หน้าเทรดก็จะเน้นหาจังหวะเทรดขาขึ้นตามเทรดนั่นเองนะครับ แล้วย่อมาดู M1 นะเพื่อหาจุดโซน Key Level โดยผมก็จะใช้ Fibo เข้ามาช่วย ถ้าเป็นรูปแบบขาขึ้นก็จะตีจากจุด low ไปหาจุด high ของ Swing Zigzag แบบนี้ก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนะฮะ แล้วทีนี้นะผมก็มีการตั้งในส่วนของ Buy Limit เอาไว้นะครับ ในส่วนของโซน Key Level นะ 38.2 50 แล้วก็ 61.8 รวมถึงวาง SL ไว้ตรง Swing Low ด้านล่างลักษณะนี้เพื่อเป็นจุด Stop Loss ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ TP นะ เดี๋ยวผมก็จะมาวางไว้ทีหลังนะ ขอให้กราฟลงมารับออเดอร์ของเราให้ได้ก่อน
One hour later.
โอเค ในส่วนของช็อตแรกนี้นะครับ เปิดกราฟมาอีกทีนะ ก็สามารถลงมารับออเดอร์ถึงโซนแรก 38.2 แล้วก็มีการเด้งขึ้นลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งผมก็ไม่ได้เฝ้าจอรอดูนะครับ ก็ตอนนี้นะบวกมาประมาณ100กว่าเหรียญแล้วนะครับ แล้วก็ถึงจุดเลเวล TP 11.8 เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไม่ได้ตั้ง TP เอาไว้ก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำการปิดมือไปก่อนนะครับสำหรับในส่วนของช็อตแรกของวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับ ซึ่งผมให้ดูเนาะ ก็เข้าออเดอร์เหมือนกันเลย แต่วันนี้นะครับกราฟทองดิ่งลงมากๆนะครับ ผมก็ทำการเล่นแต่หน้า sell นะครับ เมื่อมีสัญญาณนะฮะ ก็วางในส่วนของโซน Key Level ทั้ง 3 โซนเลยนะครับ แต่ผมให้ดูนะ วันนี้กราฟดิ่งลงหนักมากนะ ไม่สามารถขึ้นมารับออเดอร์ได้เลยนะ ถึงแม้จะเลื่อนในส่วนของ Fibo Retracement ลงมาตามแล้ว แล้วก็เลื่อนโซนลงมาตามด้วยนะครับ ก็ยังไม่สามารถขึ้นมารับได้ สุดท้ายผมก็ทำการลบคำสั่งที่ limit เอาไว้ทั้งหมดทิ้งนะครับ ก็ไม่ได้เทรดนะสำหรับในส่วนของวันอังคาร วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 นะครับ ตอนนี้ในส่วนของกลุ่มนะครับก็เกิดสัญญาณ BOS นะฮะสินทรัพย์ทองคำนะครับกรอบเวลาก็ 5 นาทีนะ ผมก็ทำการเปิดกราฟเข้ามาดูนะครับ แล้วก็มีการเกิด BOS จริงๆนะครับ สามารถชนะ swing zigzag ก่อนหน้าขึ้นมาได้ ซึ่งผมก็ตีเส้นรอเอาไว้เลยนะฮะแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะครับก็มีการปิดแท่งเขียวนะเป็นแท่ง bullish candle ถือว่ามี volume ยืนยันแล้วนะครับว่ามีแนวโน้มเป็นแรงซื้อเยอะกว่าแรงขายนะครับผมก็จะเน้นหาจังหวะเทรดขาขึ้นตามเทรนนั่นเองแล้วก็ย่อมาดู M1 นะเพื่อหาจุดโซน Key Level โดยผมก็จะใช้ Fibo เข้ามาช่วยเหมือนเดิมถ้าเป็นรูปแบบขาขึ้นก็จะตีจากจุด low ไปหาจุด high ของ swing zigzag ล่าสุดแบบนี้ก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนะฮะหลังจากนั้นก็มีการตั้ง Buy Limit เอาไว้ 38.2 แล้วก็ตั้ง SL ตรง swing low ด้านล่างนะครับแล้วก็เพิ่มหลอตนะครับ 0.2 ตั้งตรงโซน 50 ในส่วนของ SL นะก็วางไว้ด้านล่างเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของโซนสุดท้ายนะ 0.3 นะครับ SL ก็ลากเอาไว้ด้านล่างเหมือนกันนะครับทั้ง 3 โซนเลยนะก็จะได้จุดที่เรารอคอยตาม setup หน้าเทรดของเราแล้วนั่นเอง
A few minutes later.
โอเคหลังจากที่นั่งรอไปสักพักหนึ่งนะครับกราฟก็มีการลงมารับออเดอร์ของเราได้แล้วทั้ง 3 โซนเลยนะครับทีนี้หลังจากที่กราฟรับออเดอร์ได้แล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำต่อไปเลยก็คือการตั้ง TP ผมก็จะตั้งในส่วนของ level 11.8 นะครับ หรือว่าจะเผื่อ space ลงมาหน่อยก่อนเลเวล 11.8 นะครับเพื่อให้ชัวร์มากขึ้นนะครับจากที่ผม backtest มานะฮะถ้าเกิดว่ากราฟไม่ถึงในส่วนของด้านบนหรือว่า swing high โอกาสที่กราฟจะมาแตะในส่วนของ 11.8 ก่อนนะครับมีค่อนข้างสูงเลยนะแล้วก็จุดนี้นะครับก็เลยในส่วนของแนวต้านขึ้นมานิดเดียวเองนะครับดังนั้นผมจะใช้จุดนี้ในการตั้ง TP เอาไว้ทั้ง3ออเดอร์เลยนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้หลังจากตั้ง TP เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ในส่วนของ setup หน้าเทรดประมาณนี้เลยนะครับสิ่งต่อไปเลยก็คือรออย่างเดียวเลยนะรอให้กราฟจะลงมาถึง SL หรือว่าขึ้นไปถึง TP เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับโอเคตอนนี้กราฟก็ขึ้นมาถึง TP เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ไม่ได้อัดหน้าจอนะหรือว่าไม่ได้อยู่ตรงหน้าจอตอนที่กราฟขึ้นมาถึง TP นะครับผมเปิดมาทีให้หลัง2นาทีนะครับหลังจากที่กราฟมาแตะในส่วนของ TP เรียบร้อยแล้วก็มีการปรับตัวลงหรือว่าย่อลงเลยนั่นเองนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้นะครับซึ่ง setup นี้นะก็ตรงกับเงื่อนไขการเทรดนะครับก็สามารถปิดบวกกำไรมาได้ประมาณ 499 เหรียญสำหรับในส่วนของวันนี้สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 นะก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับตอนนี้ก็มีสัญญาณนะฮะกราฟมีการเกิด BOS ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วในส่วนของ 5 นาทีนะครับผมก็ทำการตีแนวเอาไว้ก่อนเลยนะในส่วนของแนวตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับหลังจากที่เราได้แนวลักษณะนี้แล้วนะครับก็ย่อมาดูที่ M1 นะเพื่อหาจุดโซน Key Level ของ Swing Zigzag ล่าสุดนะครับก็จะใช้ Fibo เข้ามาช่วยเนาะถ้าเป็นรูปแบบขาขึ้นก็จะตีจากจุด low ล่าสุด ขึ้นไปหาจุด high นะครับก็จะได้โซนรอคอย Key Level ลักษณะนี้แล้วนั่นเองหลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยนะผมก็จะวางออเดอร์ตรง 38.2 แล้วก็ 50 แล้วก็ 61.8 ก็วางครบ 3 โซนเลยนั่นเอง ซึ่งในส่วนของ SL นะครับก็จะวางไว้ตรงด้านล่าง swing low ลักษณะแบบนี้ก็จะวางไว้ที่เดียวกันทั้ง 3 ออเดอร์เลยนั่นเอง โอเค ตัดภาพมาอีกทีนะครับ ตอนนี้กราฟก็ลงมารับออเดอร์ได้ทั้ง 3 โซนแล้วนะครับ ก็ลงมารับออเดอร์ปุ๊บเกือบจะโดน SL เหมือนกันนะ ย่อลงมาลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการดีดขึ้นมาลักษณะนี้ ทีนี้ผมก็มีการตั้งในส่วนของ TP เอาไว้ก่อนเลยนะ ตรงเลเวล 11.8 นะครับ ซึ่งก็จะตั้ง TP เอาไว้ทั้ง 3 ออเดอร์นะครับ เหมือนกันเลย โดยจังหวะที่ผมเปิดเข้ามาดูเนี่ยกราฟก็มีการ ขึ้นไปชนะในส่วนของ Fibo เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เลื่อนในส่วนของโซนของเราตามนะ ผมก็อ้างอิงจากโซนเดิมนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ในส่วนของ swing high ของ swing zigzag นะ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เหนือเลเวล0ของเราขึ้นไปพอสมควรนะครับ ผมก็จะยึดหลักอันเดิมนะ ก็จะตั้งจุด TP เอาไว้ตรงเยื้องๆ 11.8 นะครับ ก็จะได้ระยะเดิมของเราที่ set up ไว้ตั้งแต่แรกนะครับตอนนี้ก็มี volume แรงซื้อเข้ามานะครับ เป็นแท่งเขียวลักษณะนี้เลย ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว นิดเดียว แตะ TP เรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาแตะ TP ออเดอร์เดียวแล้วก็ย่อลงเลย อีก 2 ออเดอร์มาไม่ถึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าถึง TP เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะทำการเข้าไปปิดสถานะนะฮะ กดไปที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดสถานะทั้งหมดเรียบร้อย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ตรงตามเงื่อนไขหน้าเทรดของเรา แล้วก็ถึง TP นะครับ ถึงแม้จะติด spread นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ รับได้นะครับ ที่กำไร 296 เหรียญนะสำหรับในส่วนของวันพฤหัสวันนี้นั่นเองสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะฮะ ตรงกับวันศุกร์นะครับ เปิดกราฟมานะฮะ ผมก็ตีแนวเอาไว้ก่อนเลยนะ ลักษณะเหมือนว่ากราฟมีการเสียโครงสร้างนะครับ หรือว่าเป็นการเกิด CHoCH ในส่วนของ time frame 5 นาทีนั่นเอง ซึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับสำหรับในส่วนของแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ เป็นรูปแบบ strong bullish candle นะฮะ ก็เป็นการปิดแท่งเขียวเต็มแท่ง ยืนยันว่าตอนนี้มีแรงซื้อเข้ามาอย่างรุนแรง ผมก็จะหาจังหวะในการเทรดตามเทรนขึ้นไปด้วยนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะผมก็ย่อมาดู M1 นะครับเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็มองจุดย่อยของ Swing Zigzag นะครับเพื่อหาจุดโซน Key Level นะฮะโดยที่ผมก็ใช้ Fibo เข้ามาช่วยเหมือนเดิมเลย ถ้าเป็นรูปแบบขาขึ้นลักษณะนี้ก็จะตีจากจุด low ไปหาจุด high ของ Swing Zigzag ล่าสุดลักษณะนี้ก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนะฮะทีนี้เนี่ยเหมือนว่าเราจะมาช้านิดนึงนะกราฟก็ลงมาถึงโซนรอคอยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้กราฟยังอยู่ในโซนของโซนแรก 38.2 ผมก็ทำการกด buy ขึ้นไปก่อน 0.1 หลอตหลังจากที่กดเทรดขึ้นไปแล้วนะ ผมก็รอให้กราฟวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากราฟยังไม่สามารถขึ้นไปได้นะ มีการ พยายามย่อตัวลงอยู่ ผมก็ตั้ง buy limit เอาไว้โซน 50 อีกโซนหนึ่ง แล้วก็ตั้งเผื่อไว้ 61.8 อีกโซนหนึ่งก็ตั้งเอาไว้ 3 โซนเลยนั่นเอง หลังจากนั้นแป๊บเดียวเองนะกราฟก็สามารถลงมาแตะโซนที่ 2 50 เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ถือว่าได้ 2 ออเดอร์ใน 2 โซนเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องรอลุ้นว่ากราฟสามารถลงมาถึงโซน 61.8 ได้อีกโซนหนึ่งหรือไม่ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป้าหมายจริงๆนะผมก็ต้องการแค่ 100 กว่าเหรียญนะครับให้มันทบกับก่อนหน้านั้นนะครับ เอาเป็นเลขกลมๆนะที่คาดหวังไว้สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะปิดประมาณ 1,000 เหรียญนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง เอาละทีนี้กราฟก็สามารถขึ้นมาเหนือในส่วนของออเดอร์ 0.1 เป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถบวกมาประมาณ 100 กว่าเหรียญแล้วนะ ผมก็ทำการกดไปที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วก็ปิดสถานะทั้งหมดเรียบร้อย ก็บวกมาตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้เลยนะฮะ ปิดบวกมา 117 เหรียญด้วยกันสำหรับในส่วนของวันศุกร์วันนี้นะครับ ถือว่าตรงตามเป้าที่คาดหวังตั้งแต่แรกเลย สำหรับกลยุทธ์ที่ใช้เนี่ยเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจเรื่อง Market Structure โครงสร้างตลาดก่อน โดยผมให้เป็น keyword สำคัญหลักสำหรับในเทคนิคในวันนี้เลย ซึ่งที่ผมใช้ก็คือประยุกต์มาจากทฤษฎี SMC ก็จะมี Break of Structure BOS หรือว่า Change of Character CHoCH เข้ามาช่วยหาหน้าเทรดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบ BOS หรือว่า Break of Structure กันก่อน เอาตัวอย่างกราฟจริงที่เพื่อนๆได้เห็นไปก่อนหน้านี้ เอาเป็นตัวอย่างของวันจันทร์ที่ 20 นะครับ ช่วงที่ผมเทรดแล้วกัน ซึ่งอย่างแรกเลยนะผมก็จะใช้ในส่วนของ time frame 5 นาทีนะครับ โดยการไล่โครงสร้างหรือว่าไล่ราคาเนี่ยเราไม่ต้องย้อนไปดูไกลนะ เราเอาปัจจุบันเป็นหลักนะครับ ยึดตัวซิกแซกนะฮะเพื่อหาจุด low และจุด high ล่าสุดนั่นเอง ให้ดูภาพนี้ประกอบนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟเป็นรูปแบบเทรนขาขึ้นนะฮะก็จะประกอบด้วยจุด low จุด high จุด higher low และจุด higher high นั่นเอง ซึ่งเป็นลักษณะที่มีการยกตัวสูงขึ้น หรือว่าจะมองง่ายๆเลยมีการเอียงลักษณะที่ทำ curve สูงขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเอง ดูง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้รู้ว่ากราฟเป็นยังไงนะฮะ อย่างในตอนนี้กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้ เน้นในส่วนของเนื้อเทียนเป็นหลักนะครับ เนื้อเทียนชนะสวิงซิกแซกก่อนหน้าได้ เราจะใช้เป็นการ confirm นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะ ผมอยากให้ใช้ในส่วนของเส้นแนวนอนเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เพื่อให้ดูง่ายที่สุดนะ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็จะใช้ประกอบด้วยทุกออเดอร์เลย อย่างในตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะ เมื่อเราตีในส่วนของเส้นประกอบด้วย แท่งนี้แท่งเขียวก็ชนะในส่วนของสวิงก่อนหน้าได้ ผมก็จะใช้เป็นรูปแบบ bullish candle ก็เป็นการปิดเนื้อเทียนเป็นแท่งเขียวนะครับ ถึงเรียกเป็น bullish หลังจากที่เราได้รูปแบบ confirm แล้วนะครับว่ากราฟมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะ เพราะว่ามีการเกิด BOS มาแล้วนะฮะ ทีนี้ให้เราย่อมาดู M1 นะ เพื่อหาโซนที่เราจะเล่น โดยจะใช้ swing low ล่าสุดด้านล่างนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นในการลาก Fibo นะครับ ก็ลากจากด้านล่างขึ้นมาหาด้านบนล่าสุดนะครับ กรณีที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จะได้จุดโซนรอคอย 3 โซนอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ตั้ง buy limit เอาไว้ได้เลยนะครับ ก็ตั้งเอาไว้ตรงโซน 38.2 50 แล้วก็ 61.8 แล้วก็ในส่วนของ SL นะ ให้ลากมาไว้ด้านล่างนะครับ ตรง swing low จุดเริ่มต้นของเรานะครับ ก็เหมือนกับในตัวอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นกราฟเฉลยแล้วเนาะ สุดท้ายเนี่ยกราฟลงมารับได้แค่ถึงโซนแรกนะครับ 38.2 แล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ผมก็ปิดตรง 11.8 นะครับ ก็เป็นการเทรดตรงตาม setup เงื่อนไขที่ผมใช้เทรดในคลิปนี้ เรามาดูรูปแบบ CHoCH หรือว่า Change of Character กันบ้างนะครับ ก็เป็นกราฟตัวอย่างของวันศุกร์ที่ผ่านมาเลยนะ ผมก็จะมาขยายให้ดูเนาะว่ารูปแบบการเข้าเทรดนะครับมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นผมให้ดูรูปนี้ก่อนนะ ก็เป็นรูปแบบขาลงนะครับ ก็ประกอบด้วย High Low Lower High และ Lower Low นะครับ อันนี้ก็คือเทรนขาลง ก็จะเป็น BOS 4 สวิงนะที่เราได้เรียนรู้ไปก่อนหน้า แต่ทีนี้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ ก็จะมีอีก1สวิงเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือลักษณะกราฟย้อนกลับไปชนะสวิงก่อนหน้าได้ แบบนี้ก็จะเรียกว่า CHoCH หรือว่า Change of Character ก็จะเปลี่ยนทิศหรือว่ากราฟเสียโครงสร้างนั่นเอง ในส่วนของทฤษฎี SMC ที่เขาเรียกหรือว่าใช้กันนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่เห็นภาพเรามาดูตรงกราฟจริงกันนะครับ ก็ดูง่ายๆเลยนะฮะ เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ เริ่มต้นด้วยจุด High จุด Low Lower High และ Lower Low ด้านล่างลักษณะแบบนี้ แต่ทีนี้กราฟก็มีการพุ่งขึ้นไปชนะในส่วนของ lower high ตรงนี้หรือว่าสวิงก่อนหน้าได้ เราก็จะใช้จุดนี้เป็นจุด change of character หรือว่า CHoCH เปลี่ยนโครงสร้างนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของสวิงตรงนี้เนี่ยเราจะไม่นับนะครับ เพราะว่ามันเป็นสวิงย่อยเนาะไม่สามารถชนะสวิงก่อนหน้าอะไรได้เลยนะฮะ เราก็จะนับแค่สวิงใหญ่ๆนะครับที่อ้างอิงกับปัจจุบันมากที่สุดนั่นเอง หลังจากที่เราดูโครงสร้างในส่วนของ 5 นาทีออกแล้วนะครับ ก็ย่อไปดูที่ 1 นาทีนะครับว่ากราฟเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยกราฟก็มีการสร้างในส่วนของจุด low และจุด high ค่อนข้างชัดเจนเลย เราก็จะใช้ในส่วนของ Fibo เข้ามาช่วยตีหาโซนเทรดนะครับเหมือนเดิมเลยนะ ก็จะตีจากจุด low ไปหาจุด high นะฮะ กรณีที่เราจะเทรดขึ้นนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถวางในส่วนของ buy limit เอาไว้ได้เลยนะฮะ ก็เหมือนกับกราฟจริงที่ผมเทรดไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เข้าตรงโซน 38.2 50 แล้วก็ 61.8 นะฮะ แต่กราฟนะครับก็สามารถลงมารับได้แค่ 2 โซนนะ แล้วก็สุดท้ายสามารถขึ้นไปบวกเหนือเลเวล 38.2 นะ ผมก็ได้ทำการเก็บกำไรอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าผมถึงเป้าหมายแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะถือนะฮะ ก็แนะนำให้ถือถึงเลเวล 11.8 นะครับ หรือว่าก่อน swing high นิดนึงเผื่อ spread เอาไว้ด้วย อันนี้คือรูปแบบ CHoCH หรือว่า Change of Character ที่ผมใช้เทรดทำกำไรได้จริง ๆ นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรูปแบบกลยุทธ์เทรดทองคำที่ผมใช้เก็บกำไรจริง ๆ ใน 1 สัปดาห์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามหาแนวทางเทรดโดยใช้มือถือเครื่องเดียวในการเทรดนะครับ ซึ่งอยากจะเสริมนิดนึงสำหรับรูปแบบการเทรดลักษณะนี้ก็จะมีความเสี่ยงมากๆ เพื่อนๆต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีก่อนการเทรดทุกครั้ง และที่สำคัญอย่าลืมลองนำไป backtest เก็บประสบการณ์เก็บสถิติให้ตัวเองเห็นภาพก่อน ที่เห็นผมเทรดในคลิปนี้นะอาจจะมองว่าทำกำไรได้เยอะจัง ผมอยากจะบอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้มันต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องใช้วินัยและเวลาเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ซึ่ง keyword สำคัญที่ผมใช้มาตลอดคือ จงมองการเทรดเป็นเกมระยะยาว และเราจะเป็นผู้อยู่รอด ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอ แต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆ ตอนนี้ผมก็ได้มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert ในการแจ้งเตือนหาจุด BOS แล้วก็จุด CHoCH โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสแกน QR code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลย ก่อนจากกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปสไตล์แบบนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆ ก็จะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลยสำหรับในคลิปนี้นับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ